ก็โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนคนก่อนเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ศึกประชันสายเลือดรถอู่เดียวกันบ้านเดียวกัน แต่เกี่ยวนาคนละเจ้า คนละไร่ เจ้านี้จะถึงไร่ไหมเนี่ยน่าจะได้ มองดูเนื้อพอได้ว่าแต่ข้าวนี้เจ้าไม่ดี ข้าวไม่ดีครับลกหญ้าลกข้าวดีดลกอีเด้ง นี่ แต่อีกคันหนึ่งคันของจ่าบอม เกี่ยวนา41พวง ข้าวดีระดับไร่ละเกียน ไม่รู้ว่าอุ้มเดียวจะหมดหรือเปล่า มาครับ เชิญรับชมจัดไป นู่นฮะ นี่ครับ ระดับนางฟ้า ต้นเตี้ยแต่ดูแลดูแก่ง ไหลกระจุยกระจายเลยอ๋อ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนรถกันนะ คันนี้ลงก่อนนะฮะเพราะนาต้องปิดเกี่ยวเปิดทาง พี่โอการคณาก่อนแล้วก็ให้นันเดินข้ามมาเกี่ยวของอีกเจ้าหนึ่งโอ้โห ขาลงหกไหมเนี่ย ชั้นดิ่งเลยอะเดี๋ยวต้องไปน้อยๆ ดูแล้วพี่โอน่าจะเสร็จก่อน เพราะว่าข้าวไม่ดี เอาเลยครับ ศึกพี่ใหญ่กับน้องเล็ก พี่ใหญ่ปี52น้องเล็กปี61เอาสิ เขาจะอยู่เขาจะไปครับอ๋อไม่มีใครยอมใครครับจังหวะนี้ พี่โอก็ใส่มา ข้าวไม่ดีใส่ใหญ่เลย แล้วนั่นก็เบาที่ไหนไม่กลัวเหมือนกันเอาจัดไป โอ้ย เอาเรื่องครับ อ๋อ พี่โอจับงานแล้วครับ แม่แก่เราไม่ยอมจริงๆไม่ยอมน้อยหน้าจริงๆ น่าจะอุ้มพอดีพอดี ไหลดีเหมือนกัน ข้าวดูแก่งดีนะเนาะ รวงจีจิ นั่งกัน3คนแต่เลยครับ แต่พี่โอเกี่ยวข้าวล้มนะฮะนั่นเกี่ยวข้าวตั้ง โอเกี่ยวล้มช่วยๆตั้งมั่งล้มมั่งครับ มาดูพี่โอกันบ้าง หน้ามีหนูนะครับ ลกขนาดนี้ <laughs> ใจบอก <laughs> ใจบอกตาเละเลยพี่ยาเข้าตา พี่โอปิดจ็อบแล้วนั้นว่าไง <laughs> พี่โอปิดจ็อบก่อนเลยครับ ครับเหลืออีก200 กว่า ไปย้อนกลับไปก็ไม่หมดต้องแบ่งครึ่งขึ้นไปนะครับ โอเคพี่โอปิดจ็อบครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เกี่ยวเสร็จแล้วของนัน คันนันคันจ่าบอมแต่นันขับสองเกียร์ครับได้ ถือว่าพอได้แกง เอาเรื่อง ไปจอดรอรถลากข้าวตามเคยฮะ มาแล้วโอ้ยข้าวเยอะชันหน่อยอะแต่ไม่ได้กลมยังมีตะพัก มันอยู่ที่มือ คนขับแล้วนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้ถ้าเอาข้าวมาเยอะๆแล้วก็ ค่อยๆเลี้ยงเอาปากค่อยๆหย่อนให้ต่ำๆเอาปากค่อยๆเทิร์นก็ได้ ให้ปากเทิร์นดินทางล่างให้ได้ แล้วค่อยๆยก นั่นแหละนั่นแหละล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ อุ้ย เกือบปิ้นแต่เยอะหก <laughs> ชันจริงๆครับ เหมือนเอาแมคโครง้ำค้ำงวงอะปากนี่ก็พอค้ำได้ครับไม่ถึงก็ไม่ฉีกไม่อะไรหรอกเราไม่ได้ฟาดอะแล้วเหมือนเราหย่อนมาให้มันแน่ดินไว้ไหมแล้วเราก็ยกปากขึ้น แล้วหน้าจะค่อยๆดำลงดำลงเงี้ย ก็ไม่ต้องลงปุ๊บไม่ต้องดึงไงในกรณีข้าวเยอะจริงๆ จำเป็นจริงๆก็ต้องใช้แบบนั้น โอเคครับ รอเทข้าว เนี่ย ตรงนี้ก็ดำ ก็ปากถูเลยเนี่ยโอลงไปร้อยปากถูดินเลย โอ้โหย โอ้โหยโอ้โหยโอ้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 ยเอ้ยเอ้ยมาเทิร์นดินเลย ยังดีที่เป็นนุ่มถ้าเป็นแข็งนะ คอดังแอปอะ พอเทิร์นลงเดินลงเอียงอย่างเงี้ยนะฝั่งนี้มันเทิร์นนะมันแอปมาแหละไปสบายสบาย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้โหรอรถข้าวลากข้าวนาน เดี๋ยวปิดคลิปเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเวลาพักเหนื่อยบ้างนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับก็มีสาระบ้างไม่มีบ้างก็ไม่ว่ากันโอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะฮะ เรียบร้อย แหม นิ่งจริงนิ่งจริง